ตัวอย่างเสียงสปอตโฆษณา เสียงแมนโฆษณา 093-232-8255
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วไฮพอกสาขาพิจิตรอร่อยสุดคุ้มทุกเมนูหมู โปรฉ่ำหน้าฝน อร่อยล้นทุกคำ จอผัดสามสี ปกติ 29 บาท เหลือ 20 บาท ชุดหมูย่างคุรุบตะ ปกติ 70 บาท เหลือ 39 บาท อร่อยคุ้มชาบูหมูกรอบพิเศษ 250 บาท จากปกติ 350 บาท เมนูใหม่ฟินแซ่บแบบไทยๆ ข้าวหมูย่างบวกไก่ยอ
โฆษณา เสียงแมนโฆษณา
ข้าวหมูกรอบจี๊ดจ๊าด ข้าวหมูทอดยำแซ่บข้าวยำคอหมูย่าง
093-232-8255
และอีกหลากหลายเมนู พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ร้านตั้งอยู่บริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นทิตจารี หลังธนาคารกรุงไทย
ตัวอย่างเสียงสปอตโฆษณา เสียงแมนโฆษณา
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วไฮพอกสาขาพิจิตรอร่อยสุดคุ้มทุกเมนูหมู
093-232-8255
โปรฉ่ำหน้าฝน อร่อยล้นทุกคำ จอผัดสามสี ปกติ 29 บาท เหลือ 20 บาท ชุดหมูย่างคุรุบตะ ปกติ 70 บาท เหลือ 39 บาท อร่อยคุ้มชาบูหมูกรอบพิเศษ 250 บาท จากปกติ 350 บาท เมนูใหม่ฟินแซ่บแบบไทยๆ ข้าวหมูย่างบวกไก่ยอ ข้าวหมูกรอบจี๊ดจ๊าด ข้าวหมูทอดยำแซ่บ ข้าวยำคอหมูย่าง และอีกหลากหลายเมนู พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ร้านตั้งอยู่บริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นทิตจารี หลังธนาคารกรุงไทย
โฆษณา เสียงแมนโฆษณา
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
093-232-8255
เปิดแล้วไฮพอกสาขาพิจิตรอร่อยสุดคุ้มทุกเมนูหมู โปรฉ่ำหน้าฝน อร่อยล้นทุกคำ จอผัดสามสี ปกติ 29 บาท เหลือ 20 บาท ชุดหมูย่างคุรุบตะ ปกติ 70 บาท เหลือ 39 บาท อร่อยคุ้มชาบูหมูกรอบพิเศษ 250 บาท จากปกติ 350 บาท เมนูใหม่ฟินแซ่บแบบไทยๆ ข้าวหมูย่างบวกไก่ยอ ข้าวหมูกรอบจี๊ดจ๊าด ข้าวหมูทอดยำแซ่บ ข้าวยำคอหมูย่าง และอีกหลากหลายเมนู พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ร้านตั้งอยู่บริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นทิตจารี หลังธนาคารกรุงไทย
ตัวอย่างเสียงสปอตโฆษณา เสียงแมนโฆษณา
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว
093-232-8255
ไฮพอกสาขาพิจิตรอร่อยสุดคุ้มทุกเมนูหมู โปรฉ่ำหน้าฝน อร่อยล้นทุกคำ จอผัดสามสี ปกติ 29 บาท เหลือ 20 บาท ชุดหมูย่างคุรุบตะ ปกติ 70 บาท เหลือ 39 บาท อร่อยคุ้มชาบูหมูกรอบพิเศษ 250 บาท จากปกติ 350 บาท เมนูใหม่ฟินแซ่บแบบไทยๆ ข้าวหมูย่างบวกไก่ยอ ข้าวหมูกรอบจี๊ดจ๊าด ข้าวหมูทอดยำแซ่บ ข้าวยำคอหมูย่าง และอีกหลากหลายเมนู พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ร้านตั้งอยู่บริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นทิตจารี หลังธนาคารกรุงไทย